กุ้งสุธิราชเผยค่ารักษาก้อนโต วิวิรดา ป่วยไข้เลือดออกรุนแรงกว่า 7 เดือน ครอบครัวยังคงรอคอยปาฏิหาริย์สำหรับอาการป่วยของลิเกสาว วิวิรดา น้องสาวกุ้งสุธิราชหลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยไข้เลือดออกรุนแรง ตั้งแต่ปลายปี 2566 ที่ผ่านมาล่าสุดผ่านไปกว่า 7 เดือนแล้ว กุ้งสุธิราชเผยค่ารักษา วิวิรดายังไงก็จะสู้ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา กุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญ ได้ออกมาแจ้งข่าวถึงแฟนๆ ถึงอาการป่วยของวิวิรดา ว่าเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต ถึงแฟนๆ วงเทวัญทุกคนนะครับ อยากแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากตอนนี้น้องวิ พินวดีภูวรุ่งเรืองวิหาร วิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว กุ้งและครอบครัวอยากบอกกับแฟนๆ ทุกคนได้ทราบตรงกัน และขอกำลังใจให้กับน้องวิ พินวดีภูวรุ่งเรืองวิหารจากแฟนๆ ที่รักน้องวิทุกคน ทางนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับ อาจจะไม่ได้ตอบแฟนคลับทุกคน เนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลา และระยะให้เราได้มีสมาธิในการให้กำลังใจน้อง และการรักษาตัวในครั้งนี้ ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิ พินวดีภูวรุ่งเรืองวิหารกลับมาด้วยเถิดล่าสุด 26 กรกฎาคม 2567 เพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ถึงข่าวข่าวของครอบครัววงเทวัญ ว่ากุ้งสุธิราชและครอบครัวยังรอคอยปาฏิหาริย์ให้น้องวิ วิรดาฟื้นและรู้สึกตัว หลังจากป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมานานกว่า 7 เดือน ทำทุกวิถีทางทางวิทยาศาสตร์ และศาสตร์ความเชื่อ ตอนนี้ค่ารักษาสูงถึง 10 ล้านแล้ว แต่ยังอยู่ในความดูแลของประกัน แม้ในอนาคตจะต้องใช้เงินตัวเอง ก็พร้อมเพื่อรอน้องสาวกลับมา